สวัสดีครับ อัปเดตสภาพอากาศกันครับพี่น้อง จากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเช้าเนี่ยประกาศเรื่องพายุระดับที่สองหรือพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่ก็คือ depression หมายเลข ที ดี สิบแปด ดับเบิลยู ซึ่งผมเช็คจาก เมื่อเช้าที่ผมเสนอคลิปไป ซึ่งตอนนี้ผมเช็คจากการออกประกาศของสำนักอุตุต่างประเทศหรือ Joint Typhoon Warning Center หรือ เจ ที ดับเบิลยู ซี นะฮะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้หรือ สี่โมงเย็นที่ผ่านมาครับ Depression ที ดี สิบแปด ดับเบิลยู เนี่ยฮะ W เนี่ยได้ทวีกำลังแรงแล้วนะครับ เรียบร้อยเป็นพายุระดับสามหรือโซนร้อน มีชื่อพายุว่านังกานะฮะ นังกาเป็นภาษามาเลเซียนะที่มันแปลว่าขนุนนะ พี่น้องดูตามภาพได้เลยนะครับ เส้นทางเดินของพายุลูกนี้ก็มีทิศทางยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จนขนาดนี้ แต่ก็ยังเชื่อใจมากไม่ได้ มุ่งตรงสู่อ่าวตังเกียนะฮะ โดยจะข้าม ข้ามพัดผ่านเกาะไหหลำไป ไปตอนบนของประเทศเวียดนาม นะ แล้วก็ประเทศลาวก็เหมือนเดิม ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยและอ่าวไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับพี่น้อง เพราะว่าไงครับ เพราะว่ามันพอพอมันขึ้นเป็นโซนร้อนแล้วเนี่ย ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางมันก็มากขึ้น มันก็ปั่นไวขึ้นนะ ดึง อ่า ดึงละออง ดึงความชื้นได้มากขึ้นระดับ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ลมมรสุมหรือร่องมรสุมร่องฝนที่พาดผ่านบ้านเราเข้าสู่พายุลูกนี้มันก็จะแรงขึ้นด้วย ฝนก็เลยเพิ่มขึ้นนะฮะ มันหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นะครับ พี่น้องดูสิครับ ฉะนั้น คลื่นในทะเลก็จะสูงขึ้นตามอีก สองถึงสาม เมตรนะครับ พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบแม้ว่าพายุไม่ได้เข้าประเทศไทยก็ตามมันแปลกนะฮะ ก็คือก็จะได้แก่ภาคใต้ตอนบนนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ซึ่งตอนนี้ร่องฝนพาดอยู่นะครับ พี่น้องดูตามรูปนะครับเนี่ยเขียวๆเหลืองๆเนี่ยพาดไปนะฮะ มันก็จะแรงขึ้น ฝนมันก็จะมากขึ้นนะครับ อ่า เหมือนก็ว่ากันง่ายๆ ถนนทุกสายมุ่งเข้าสู่พายุโซนร้อนนังกานะครับ ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปนะฮะ ที่มันแรงขึ้น ก็คือก็เริ่มแต่ สิบ สิบสี่ ก็คือพรุ่ง อ่า ปรืนนี้ครับ แรงสุดก็คือ สิบสาม เพราะว่าวันที่ สิบสี่ เนี่ยมันจะเข้า มันจะเข้ามาใกล้ฝั่งทางตอนบนแล้ว เขาก็เลยให้มีผลแรงขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย มัน มันก็เริ่มจะมี ฝนตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปประมาณบ่ายๆ พี่น้องลองดู จนพอพายุขึ้นฝั่งอ่ะ ก็ถ้า ถ้าเกิดว่ายังไม่เปลี่ยนเส้นทางนะครับ เข้าเวียดนามและลาวตอนบนเหมือนเดิม ก็จะส่งผลให้ อ่า พอขึ้นฝั่งก็อีสานตอนบนเนี่ยก็จะได้รับฝน ครับ ก็คืออุดรหนองคายบึงกาฬเลยแถบๆนั้นน่ะ ก็จะได้รับฝนไปด้วยตามรูปนะครับ พี่น้องตามรูปที่เขาแท็กมาเนี่ยที่ผมนั้นไป แล้วก็จะสลายตัวไป ไปเองก็ตามความเป็นมาของพายุลูกที่สองเป็นแบบนี้ซึ่งผมได้แจ้งความคืบหน้าพี่น้องไปแล้วเมื่อเช้านี้ตามคลิป เมื่อเช้านี้ครับสำหรับลูกที่สามตอนนี้ก็เป็นหย่อม ความกดอากาศต่ำหมายเลข เก้าสิบสี่ ดับเบิลยู ว่ากันว่าตอนนี้ลงทะเลจีนใต้มาแล้วเดี๋ยวคงพัฒนาทวีกำลังแรงขึ้น แล้วก็ไอ้ลูกนี้นะครับลูกที่สามเนี่ยเป็นพายุที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องเพราะคาดว่าจะนำน้ำเข้ามาใส่ประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคอีสานได้พอสมควรนะฮะ ยังไงผมก็จะมาอัปเดตให้ทราบนะครับทุกความเคลื่อนไหวของมัน แล้วก็สุดท้ายก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับมากๆเลยนะครับที่ติดตามช่องนี้ช่อง Don 8และที่สำคัญที่สุดคือ โอ้คำแนะนำติชมที่เสียเวลามาพิมพ์คอมเมนต์กันใต้คลิปนะฮะ ดีมากเลยครับน้อมรับทุกกำลังใจและคำแนะนำครับด้วยหัวใจจริงๆขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ